พี่ตันพี่ตัน เซลล์เต็นท์เรามีกี่คนคะ
ถ้าตอนนี้เหรอ ตอนนี้เรามี สิบสาม คนครับ อยากรู้จักกันไหม ไปดูกัน กัปตันนะคะ รถที่ใช่ราคาที่ชอบ เซลล์ที่เชื่อ เชื่อถือได้อย่างนี้นะคะ
เป้จากแมทคาร์นะครับ ซื้อรถหรือขายรถติดต่อผมมาโดยตรงได้เลยครับ
บุ๊กแมทคาร์นะคะ โทรมาก็ได้วิดีโอคอลก็ดี แต่ถ้าจะให้ดีต้องมีสลิปจองให้บุ๊กด้วยนะครับ
วิวนะครับ จากบริการดีประทับใจแน่นอนครับ
นิดค่ะเป็นใครหารถมือสองรุ่นไหน ก็ติดต่อมาหานิดได้ค่ะ
แซงนะคะเซลล์อยู่ที่เต็นท์แมทคาร์นะครับ
ตูนนะครับ
หน้าตาอาจจะทรงโจร แต่อ่อนโยนกับลูกค้าทุกท่านนะครับ
หยกครับ
ผมโอมครับ แมทคาร์รถช่วยคุณภาพพรีเมียมลองมาดูก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ตวงนะครับคุณภาพดีราคาดีถูกสุดในตลาดแน่นอนทักตวงมาได้เลยครับ
เกมนะคะลูกเกมได้เลยนะคะ
เฟิร์นนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาดูรถกับเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่แมทคาร์ค่ะ